สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย พี บี เอส พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับเราพบกันทุกวันจันทร์ในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับกับเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ภาคใต้ครับวันนี้เรามาเปิดรายการกันที่กลุ่มราชวัตรพัฒนาผ้าทอเกาะยอจังหวัดสงขลาครับซึ่งเป็นกลุ่มทอผ้าที่มีชื่อเสียงในภาคใต้เลยทีเดียวที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นผ้าทอเกาะยอไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับยากที่จะลอกเลียนแบบได้อีกทั้งยังมีการพัฒนาลวดลายให้แปลกใหม่และประยุกต์ให้หลากหลายนะครับทั้งการตัดเย็บให้เป็นเสื้อผ้าและผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายครับ ผ้าทอพื้นบ้านนะครับถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งหลายแห่งนั้นก็ยังคงลวดลายและสัญลักษณ์ดั้งเดิมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับชุมชนหลายชุมชนทั่วประเทศไทยนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มของตนเองที่สืบทอดกันมาครับการทอผ้าในภาคใต้นั้นมีชื่อเสียงในเรื่องราวของการทอผ้ายกครับไม่ว่าเป็นผ้ายกไหมผ้ายกฝ้ายนะครับยกดิ้นทองดิ้นเงินนะครับแล้วก็ยังคงลวดลายดั้งเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นลายราชวัตรครับลายลูกแก้วหรือจะเป็นลายดอกพิกุลนะครับและลายสัตว์ต่างๆแต่ก็ยังมีการที่จะพัฒนาลวดลายต่างๆให้แปลกใหม่นะครับและประยุกต์สร้างสรรค์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับผ้าทอเกาะยอนั้นนะครับเป็นผ้าทอพื้นบ้านของชาวตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นผ้าทอที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสงขลาเลยทีเดียวในความประณีตและมีสีสันที่สวยงามนะครับโดยมีการทอแบบยกดอกครับที่มีลวดลายอ่อนนุ่มน่าสนใจทีเดียวนะครับพร้อมทั้งยังเป็นเอกลักษณ์หัตถกรรมของภาคใต้เลยก็ว่าได้ครับสำหรับผ้าทอเกาะยอนั้นจะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ และก็ทอกันตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนั้น วันนี้เรารับเกียรติจากคุณวิชัยมารเสนาครับ ซึ่งท่านเป็นประธานกลุ่มราชวัตรมาให้รายละเอียดในเรื่องนี้
สมัยก่อนก็บอกว่ามีการทอผ้ากันตั้งแต่สมัยคนเริ่มมาตั้งถิ่นฐานอยู่
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าสมัยใด
อืม
แต่ก็มีการทอผ้าอยู่แล้วเกิดขึ้นมาหลังจากที่มีการค้าขายกับต่างประเทศก็คือจังหวัดสงขลาแล้วก็มีพ่อค้าจากอินเดียอาหรับเข้ามาหลบฝนหลบพายุที่เกาะยอก็เลยนำวิชาการทอผ้าเนี้ยมาสอนให้กับคนเกาะยอ
อืม ครับ อืม อืม
คนเกาะยอได้พัฒนามาหลายหลายยุคหลายสมัย
ครับ
แรกๆนี่ก็ทอแบบเอาไม้ไผ่มาตั้งโครงแบบใต้ถุนบ้านก็เรียกบ้านบ้านทรงไทยบ้านปั้นหยาของของทางใต้
ครับ
ก็คือมีใต้ถุนแล้วก็เอาเครื่องทอเนี้ยจากไม้ไผ่สีสุกก็เรียกไม้ไผ่สีสุกจะเอามาทำเป็นโครงกี่แล้วก็นั่งทอ ทอโดยใช้ใช้มือใช้ตรนใช้ตรนแทนลูกกระสวยก็ใช้ทอสมัยก่อนก็เป็นผ้าแบบเรียบๆไม่ไม่ไม่มีลายไม่มีลวดลายมากนักหลังจากการพัฒนามาก็มีสีสันมีอะไรขึ้นมาก็มายุคหลังๆ
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่ก่อนนี้จะใช้เป็นธรรมชาติจะมากกว่าอย่างเช่นว่า ฝ้ายเนี้ยปลูกเอง
ครับ
ปลูกเองแล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติ
อืม
มีย้อมสีธรรมชาติมีย้อมโคลนก็มีสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้หายหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม
แล้วน่าเสียดายแต่ว่ายังคงอนุรักษ์ในเรื่องของลายเก่าๆเอาไว้
อืม
หลังจากนั้นสองสามเก้าหนึ่งก็มีการทอผ้าแบบมีลวดลายขึ้นมาแบบอย่างลายเมงคาซึ่งตอนนี้หายไปแล้วลายนั้น
ครับ
เราก็พยายามจะเรียกกลับมาลายที่เก่าๆในมีลายเมงคาก็มีการทอแบบสลับเส้นบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีการทอแบบลายคอนกเขา
อืม ครับ
ขึ้นมาลายคอนกเขาพอทอปรากฏว่ามีการทำให้มันแตกต่างก็คือใช้จากสองตะกอนี้เป็นสี่ตะกอ
ครับ
สี่ตะกอทีนี้ปรากฏว่า มันสวยแล้วก็ชาวบ้านจะเรียกคล้ายๆคอนกเขาชวาก็เรียกคอนกเขามาตลอดหรือบางคนเรียกว่าลายการแย่ง
ครับ อื ม ครับ
ลายการแย่งสมัยสองสี่สี่สามตอนตอนที่
ครับ
รัชกาลที่ห้าเสด็จมาแหลมมาลายูครั้งที่สอง
ครับ
ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองสี่สี่สาม
อื
ท่านก็
ม
ได้เสด็จมาที่เกาะยอ และก็มาชมสวนของเจ้าเมืองสงขลาที่นำผลไม้มาปลูกที่เกาะยอ พอพระองค์ทอดพระเนตรเห็นก็ จะได้พระราชทานชื่อให้ใหม่จากลายก้านแย่งหรือลายคอนกเขา
ครับ
เป็นลายราชวัตรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
แต่ที่ทราบมาตอนนี้ที่พูดคุยกับคุณวิชัยเนี่ยนะครับผ้าทอกอยนี่ไม่ใช่ว่าเริ่มมาแบบระยะสั้นๆมานานเป็นร้อยร้อยปีแล้วใช่ไหมนะครับเอาละครับก่อนที่จะเราไปพูดคุยกันต่อในเรื่องของขั้นตอนการผลิตผ้าเกาะยอหรือว่าจะทอกันอย่างไรมีลวดลายอย่างไรบ้างในรายละเอียดตรงนั้นนะครับในช่วงนี้เราไปสุราษฎร์ธานีกันนะครับไปรู้จักกับผ้าพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจและก็มีชื่อเสียงของภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือผ้าพุมเรียงครับซึ่งเป็นผ้าไหมยกดิ้นเงินดิ้นทองแล้วก็มีลวดลายที่วิจิตรสวยงามมากเลยทีเดียวครับ
นานแล้วครับหลายร้อยร้อยปีแล้วฮะ
ผ้าทอที่มีลายคำว่าขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญผืนนี้เป็นผ้าทอมือผืนแรกของครอบครัววันมุดา ที่ผู้เป็นมารดาทิ้งไว้เป็นมรดกเพื่อเตือนใจให้ครอบครัวสืบสานการทอผ้าภูมิเรียงไว้จนถึงทุกวันนี้
ภูมิใจมากค่ะ <laughs> ที่ได้ทอผ้านี้
กีทอผ้าที่ทำจากไม้หลังใหญ่นี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการใช้ทอผ้าภูมิเรียงของชาวบ้านบ้านภูมิเรียงที่ยึดอาชีพการทอผ้าและได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษ
ทอผ้าอย่างเดียวไม่มีงานอื่นทำ ทำอื่นไม่เป็น <laughs> มีแต่ทอผ้าอย่างเดียว
ผ้าทอที่กำลังขึ้นรูปนี้เป็นผ้าภูมิเรียงลายเบญจรงค์ซึ่งถือว่าเป็นลายที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของผ้าภูมิเรียงซึ่งลายผ้าที่ได้รับความนิยมคือลายราชสีห์ลายยกเบ็กลายเบญจรงค์
ที่นี่นะ ลายราชสีห์แล้วก็ยกแบก แล้วก็ไอ้ไอ้วินจารุง นั่นแหละมันมีหลายลายเลย
ไม้สอดลายที่ตั้งเป็นแนวอยู่นี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในการกำหนดลวดลายของผืนผ้าซึ่งจะต้องอาศัยความชำนาญของช่างทอผ้าในการวางลายลงบนเส้นด้าย ก่อนทำการทอด้วยเกทอผ้าเป็นการทอด้วยมือที่ใช้วิธีโยนลูกกระสวยสลับไปมาซ้ายขวาโดยผ้าพุมเรียงหนึ่งผืนจะใช้ระยะเวลาในการทอประมาณ สองถึงสาม เดือนจึงจะแล้วเสร็จ เป็นงานฝีมือแบบดั้งเดิมที่ต้องใช้ความประณีตและประสบการณ์ในการทอผ้า
ทำยาก เป็นเดือนเดือนเลยถ้าเก็บลายต้องเป็นเดือน มันยากมาก
ผ้าพุมเรียงแต่ละผืนจะใช้เวลาทอที่ยาวนานกว่าการทอด้วยวิธีอื่น ด้วยระยะเวลาในการทอผ้าหนึ่งผืนที่นานแรมเดือน จึงทำให้ผ้าพุมเรียงที่ทอเสร็จจะมีราคาสูงถึงผืนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท
สามเดือนแล้วก็ขายไอ้สามหมื่นเจ็ด ที่สองเดือนสองหมื่นสองหมื่นห้า เท่านั้นแหละ
ผ้าทอภูมิเรียงปัจจุบันขาดผู้มาสืบสานต่อ เนื่องจากมีขั้นตอนการทำค่อนข้างละเอียด และยังต้องอาศัยการเรียนรู้ฝึกฝนอย่างตั้งใจ จึงทำให้คนหนุ่มสาวยุคใหม่ละทิ้งการเรียนรู้เรื่องการทอผ้า หันไปทำงานรับจ้างมากขึ้น
แต่คนที่ที่หมู่บ้านก็ไม่สนใจหรอก เขาถือว่าเขาทำได้ แต่เขาไม่ทำนะ ก็ไม่ทำ
ด้วยลวดลายความประณีตของผืนผ้าพุมเรียง จึงทำให้ปัจจุบันผ้าพุมเรียงได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักของผู้ที่ชื่นชอบผ้าทอมากขึ้น ผ้าพุมเรียงของดีเมืองสุราษฎร์ธานี นะครับเรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของขั้นตอนการผลิตผ้าทอเกาะยอนะครับ ว่ามีการผลิตอย่างไรเริ่มต้นกันอย่างไรบ้าง คุณวิชัยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ขั้นตอนการทอผ้านะครับก็เริ่มจากเส้นด้ายหนึ่งเส้น แต่ว่าสมัยก่อนนั้นเราจะใช้ด้ายเป็นเป็นริ้ว
ครับ
เป็นริ้วเป็นกดแต่ตอนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนให้ยุคตามยุคตามสมัยแล้วก็ให้สวยขึ้นก็คือใช้เป็นโคน ในแต่ละโคนเนี่ยก็จะเอามาปั่นข้าวหลอดปั่นข้าวหลอดซึ่งเป็นหลอดใหญ่ๆก็เรียกว่าหลอดได้ยืน
อืม อืม
ความยาวความกว้างยาวอยู่ในม้วนก็สองร้อยสิบหลา
ครับ
ตรงกว้างตรงนี้หนึ่งเมตรก็ใช้ได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เส้นแล้ววิธีการเดินก็จะมีระหว่างขั้นตอนก็คือระหว่างกับก้ามปูก็คืออยู่ตรงนี้
ครับ
กับก้ามปูเพราะว่าก้ามปูตรงนี้จะทำไว้เพื่อที่จะเก็บลายก็คือลายจะเก็บไว้ในตะกอ
อืมครับ ครับ
คือจะมีสองตะกอสี่ตะกอหกตะกอแปดตะกอสิบตะกอยัง
อืม ก็คือคือส่วนนี้นี่เป็นลาย
ยังไม่จบ ตัวนี้เป็นลายลายจะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับครับ
ก็ในนี้แล้วก็
อันอันนี้คือพื้นใช่ไหมฮะเรียกเป็นไล่พื้น
ตัวนี้เป็นด้ายพื้นก็เรียกว่าด้ายยืน
อ๋อได้ยืน
ด้ายยืนครับก็หลังจากที่เราได้ ทำวิธีการเดินเดินเสร็จก็ม้วน
ครับ
ม้วนเข้าปันหวีอะไรเสร็จก็มาเก็บลายตอนเก็บลายนี่จะต้องเก็บทีละเส้นครับ
อืม
เสร็จก็มาร้อยตะกอร้อยตะกอนี่จะร้อยให้มันอยู่ข้างบนและก็ข้างล่าง
ครับ
ซึ่งเวลาเหยียบมันจะมีช่องเปิดขึ้นมา
อืม ครับ
และลูกกระสวยจะลอดผ่านพอเหยียบเสร็จแล้วก็เราจะกระตุกลูกกระสวย
ครับ
กว่าจะได้มาเป็นผืนหนึ่งผืนก็ต้องนับจากเท้าเหยียบเพราะวิธีการที่เราทำลายผ้าขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
จะเก็บ ลายไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปคล้องกับเท้าเหยียบ
ครับ
คือเราจะผูกอันไหนอันนี้อยู่ที่การตกแต่งของเราว่าเราจะทำลายนี้ให้มันเป็นลายแบบไหน
อ๋อ ครับ
สวยไม่สวยยังไงเราเลือกเขาตรงนี้
อืมอืม
เวลาเราเหยียบเราก็กระตุกลูกกระสวยมันจะเปิดช่องแล้วก็สลับเท้าเหยียบ
ครับ
สลับไปสลับมาแต่ละลายนี้ก็จะสลับไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วแต่ลายแล้วแต่ความชำนาญของของเรา
ครับ
เนี่ยเป็นกระตุกที่พัฒนามาเมื่อ
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
นี่เขาเรียกว่ากี่กระตุกใช่ไหมครับกี่กระตุก
กี่กระตุกครับทำให้เร็วขึ้นถ้าเป็นกี่มือนี่จะจะสอด
ครับ ก็คือใช้ใช้มือสอดอย่างเดียว
สอด ใช้มือสอดอย่างเดียว
ครับ
วันหนึ่งก็สอดนี่ก็จะได้อยู่ที่ประมาณไม่ถึงฟุต
อ๋อ
แต่ถ้าทอแบบนี้ใช้กระตุกวันนึงก็ประมาณ
ก็
สามถึงสี่ หลา
ครับ
ต่อวันต้องดู
ทีนี้ในเรื่องในเรื่องของลายผ้าบ้างนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาไปถึงไหนบ้างครับ
คือลายผ้าของเรามีแนวคิดว่าผ้ากอยอมีเยอะมีหลายลายลายที่ยังไม่เกิดขึ้นมาก็คือลายที่ยังเก็บอยู่ในกลุ่ม
อืม ครับ
ก็เอาขึ้นมาทำเอามาพัฒนาขึ้นมาอย่างสองลายสามลายเอามาผสมกันจะได้อีกลายหนึ่งอะไรแบบนี้
อืม ครับ เออ
ต้องเอาลายเก่าๆเนี่ยขึ้นมาให้คนเห็น
ครับ
ก็ในกลุ่มก็มีมติกันว่าเอาลายเก่าเท่านั้น
อื
ลายที่เรามี
มอืม
ไม่เอาลายที่อื่นไม่อะไรเอาตำราของเราที่เรามีอยู่แล้วก็รื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็ทำผ้าลายราชวัตรเพื่อฉลองของราชหกสิบปีของในหลวง
ครับครับ อืม ครับ
ก็ทำยาวหกสิบเมตรไม่มีการต่อไม่มีการ เย็บอะไรทั้งสิ้นยาวเลยหกสิบเมตรก็ใช้เวลาทำอยู่สามเดือนครึ่งก็คือเราพยายามจะโชว์ลายเกาะยอให้คนรู้จักเพราะว่าถ้าสงขลาต้องรู้จักลายเกาะยอก็คือลายราชวัตรลายที่ได้รับพระราชทานชื่อจากรัชกาลที่ห้าสมัยก่อน
อืม ครับ ครับ อืม ครับก็เป็นเอกลักษณ์เอาเป็นว่าเรา
เป็นเอกลักษณ์ของสงขลา
เรายึดแนวอนุรักษ์ดั้งเดิมของเราแล้วก็มาเหมือนกับว่าสืบทอดให้ผู้คนรุ่นหลังได้เห็น
ใช่ครับ ได้เห็นได้รู้จัก
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมได้เห็นถึงวิธีการหรือขั้นตอนในการทอผ้าเกาะยอซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยนะครับต้องใช้ความชำนาญมากมายทีเดียวนะครับก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะครับเราไปยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่นั่นก็มีผืนผ้าพื้นบ้านที่น่าสนใจด้วยนะครับและก็เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนั่นก็คือผ้าปาเต๊ะครับผ้าปาเต๊ะในปัจจุบันนี้นะครับได้มีความหลากหลายครับในการที่ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์มากมายทีเดียวนะครับอย่างเช่นผ้าปาเต๊ะที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งก็มีความสวยงามและก็เป็นเอกลักษณ์แบบมาลายูท้องถิ่นที่สวยงามด้วยไปชมกันครับ ผ้าปาเต๊ะที่ผลิตในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนี้จะมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นอยู่ที่ลายของผ้าคือลวดลายจะเป็นแบบมาลายูท้องถิ่นอย่างลายดอกลังกาสุกะที่กำลังพิมพ์อยู่นี้เป็นลายที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งสามารถแบ่งได้สามประเภทคือ ลายลังกาสุกะลายชวาและลายปัตตานี สีสันและลายของผ้าส่วนใหญ่จะเป็นลายที่ประยุกต์มาจากของใช้ใกล้ตัวอย่างกริชโบราณ และบางลวดลายจะอิงแบบธรรมชาติอย่างดอกไม้และใบบัว
ลวดลายส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะนำลวดลายที่อยู่บนสถาปัตยกรรม หรือไม่ก็บนงานภูมิปัญญาต่างๆนำมาลงบนผ้าเพื่อผูกเรื่องราวเอาไว้ อย่างเช่นลายตัวนี้ก็มาจากแม่พิมพ์ขนม แล้วก็มาลงบนผ้า แล้วก็บางพื้นก็เอาจากวังบ้าง เอาจากสถาปัตยกรรมเก่าๆลงบนผ้า แล้วก็ลวดลายส่วนใหญ่ในอดีตก็จะมาจากสิ่งที่อยู่รอบข้าง โดยส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ เพราะว่าในวิถีของมุสลิมเขาจะเน้นเรื่องที่เป็นต้นไม้แบบไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งมีชีวิตครับผม
วิธีการทำผ้าปาเต๊ะแบบโบราณ ฐานรองผ้าจะรองด้วยแกลบคลุมด้วยกระสอบป่าน แล้วจึงนำกาบกล้วยมาทับรองอีกชั้นหนึ่ง เนื่องจากแกลบและกาบกล้วยจะอุ้มความเย็นไว้ เมื่อแป้นพิมพ์ที่มีความร้อนมาปะทะความเย็น จะทำให้เทียนเกิดการแข็งตัวเร็วขึ้น วิธีนี้เป็นวิธีโบราณที่บรรพบุรุษสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นภูมิปัญญาเนาะก็คือว่าจะมีเหยือกกล้วย ซึ่งเหยือกกล้วยก็มีให้ความเย็นในการที่เวลาเทียนลงไปปุ๊บ ปะทะความเย็นก็จะ เทียนจะทำให้เทียนแข็งตัวได้พอดีค่ะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแกลบเขาเรียกว่าแกลบเนาะซึ่งแกลบนี้ก็จะ อุ้มความเย็นและความร้อน
ในการทำลวดลายผ้าก่อนอื่นจะต้องต้มเทียนให้เดือด แล้วจึงนำแป้นพิมพ์ลายต่างๆไปจุ่มในน้ำเทียนก่อนนำมาวางทาบบนผืนผ้า แต่ถ้าหากแป้นพิมพ์เป็นแบบไม้จะต้องนำแป้นพิมพ์แช่ในกระทะต้มน้ำเทียน เพื่อให้ไม้เกิดความร้อนก่อนนำมากดทับบนผืนผ้า และจะต้องพิถีพิถันในการพิมพ์มากกว่าแป้นพิมพ์โลหะ ซึ่งการทำผ้าปาเต๊ะด้วยวิธีโบราณนี้ก็เพื่อสืบสานภูมิปัญญาให้อยู่คู่กับท้องถิ่น
คือเรียนรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้เรียนรู้ต่อต่อกันเพื่อเป็นการศึกษาที่ยั่งยืนเนาะ แล้วอีกอย่างการทำแบบโบราณ ดีดีกว่าสมัยใหม่ ตรงที่ว่าไม่แฉะไม่ไม่เลอะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของ คนเก่าโบราณที่เขาคิดค้นมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ปัจจุบันผ้าปาเต๊ะลายโบราณงานภูมิปัญญาหากจะสืบสานฝีมือการทำลวดลายผ้าโดยตรงในยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็คงจะจำหน่ายและสืบสานได้ยาก จึงนำมาดัดแปลงเป็นเสื้อผ้าใช้สวมใส่แสดงถึงอัตลักษณ์กลิ่นอายของความเป็นมลายูบนพื้นที่ชายแดนใต้ สำหรับสถานที่ที่เราพูดคุยในขณะนี้นะครับเป็นที่ตั้งของกลุ่มราชวัตรแสงสองล่าหนึ่งนะครับซึ่งมีความเป็นมาอย่างไรคุณวิชัยจะมาบอกให้ฟังครับ
ความเป็นมาเดิมก็คือชาวบ้านเนี่ยจะทอผ้าอยู่แล้วแต่ก็
ครับ
เกิดวิกฤตในเรื่องของทางเศรษฐกิจเมื่อปี สี่สิบ สามแปด สามเก้า สี่สิบ เราวิกฤตก็คือทุกคนอยากจะเลิก
ครับ
ก็จากที่ว่า ภาคกยมีคนทอประมาณเป็นพันๆคน
ครับ
พอสำรวจก็เหลือห้าสิบหกคนระยะเวลาสามปีคือสามสิบแปด
ครับ
สองห้าสามแปด สองห้าสามเก้า สองห้าสี่ศูนย์
ครับ
ก็ไปชักชวนชาวบ้านมาให้รวมกลุ่มก็ลงเองแล้วก็สำรวจเองลงเองเพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเราก็ไป ศึกษาความรู้มาค่อนข้างเยอะแล้วว่ากลุ่มนี้ทำยังไงปัญหาที่จะแก้แก้ยังไงถึงจะอยู่ได้
ครับ ครับ
ก็ปีสามเก้าก็ไปคุยกับอาจารย์ สี่คนคืออาจารย์พนิพาอาจารย์ประพันธ์อาจารย์บิทูลแล้วก็อาจารย์ทวิทย์
ครับ
ก็ไปคุยว่าเนี่ยผมอยากจะตั้งกลุ่มขึ้นมาสักกลุ่มหนึ่งผ้าทกยเพราะตอนนี้ผ้ากยไม่มีใครพูดถึงแล้วแต่ว่าเรามีแนวคิดอยู่ว่าหนึ่งเราจะทำเพื่อชุมชนเราจะสร้างอาชีพขึ้นมาใหม่อาชีพเก่าแต่สร้างใหม่แต่ให้ดีกว่าเดิม
ครับ อื ม ครับ ฟื้นขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับฟื้นขึ้น
ให้ดีกว่าเดิมครับก็มีแนวคิดว่าเออเราจะทำแล้วก็เลือกประธานขึ้นมาเลือกชื่อกลุ่ม
ครับ
จะใช้กลุ่มอะไร
ครับ
ทุกคนบอกว่ากลุ่มราชวัตรเริ่มตั้งกลุ่มมาก็ วันที่ยี่สิบสองเมษายน ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยเราใช้ผ้าผืนหนึ่งซึ่งเป็นผ้าที่รวมใจไม่ใช่เฉพาะกลุ่มก็ชาวบ้านที่สนใจที่ทอก็ได้ไม่ทอก็ได้ที่สนับสนุนอะไรก็ได้เข้ามาผ้าผืนนั้นทำไว้ยี่สิบเอ็ดหลาเพื่อจะไปห่มเจดีย์เขากุดกอยอให้เป็นสิริมงคลวันตั้งกลุ่มของเรา
ครับ อื ม ครับ
ก็ทุกปีเราก็จะเริ่มทำตั้งแต่วันปีสี่หนึ่งขึ้นมายี่สิบสองเมษายนสี่หนึ่งเนี่ยก็ทำผ้ามาสำเร็จชิ้นหนึ่ง
ครับ
โดยการรวมทั้งกลุ่มทั้งไม่ใช่กลุ่มเพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นว่าผ้าเนี่ยสามารถจะเอาไปในเรื่องของพุทธศาสนาก็ได้
ครับ
ก็ทำผ้าผืนสีเหลืองก็ไปห่มเจดีย์เขากุดกอยอแล้วก็ตั้ง การตั้งกลุ่มของเราก็คือมาช่วยกันทำ
อื
ทำทำทำแล้วก็พัฒนามาทำแล้วก็ขายที่นี่ทุกคนถามว่าทำไมต้องขายที่นี่เพราะว่าถ้าขายตลาดเราขายได้ไหม
ม ครับ ครับ
พอเราต้องทำเราวางมาตรการก็คือหลาละสองร้อยเราก็ต้องขายสองร้อยเต็มเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ได้เท่าเพื่อนไม่ได้เราต้องวางมาตรการอย่างอื่นก็มีตรามีอะไรสัญลักษณ์อะไรต่างๆเข้ามาหลายเรื่องปีที่สาม
อืม ครับ อื ม
สองห้าสี่สามก็มีคุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์ท่านก็ลงมาแล้วก็มาคุยกันเรื่องพระเกาะยอท่านบอกว่างั้นเดี๋ยวสนับสนุนก็นำเรื่องของพระเกาะยอไปกราบทูลทางสมเด็จพระเทพ
ครับ
ก็ทางสมเด็จพระเทพก็มอบหมายท่านหญิงมนัสนิตเป็นผู้ดำเนินการก็ท่านหญิงมนัสนิตก็ได้ให้อักษรพระมหาพิชัยมา
ครับ
และก็ใช้ชื่อกลุ่มจากกลุ่มราชวัตรพัฒนาผ้าทอกยอเป็นกลุ่มราชวัตรแสงทองราชที่หนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นการที่อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้ ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ใช้ลายเก่าๆของเกาะยอยังให้เกาะยอคือเกาะยอ
ครับ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงความเป็นมาของการทอผ้ากอยอและกลุ่มราชวัตรแล้วนะครับและครับเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ช่วงหลังนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณวิชัยมากทีเดียวครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือดีสลาตันณแดนใต้พื้นที่สื่อสารจากปากใต้นะครับเรานำเรื่องราวดีๆที่ภาคใต้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเรามาได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ